ร่วมจัดไปโดย Shell Advance Sing Corporation
จากกระแสควันหลงเกมที่บุรีรัมย์เปิดบ้านเสมอกับเมืองทองไปแบบสุดมัน2-2 หลายๆคนก็ได้ออกมาวิจารณ์ถึงการเล่นของนักเตะเมืองทอง ไม่ว่าจะเป็นดัสกรที่มักจะเล่นนอกเกมตลอดเวลากวินที่ดึงเกมช้าจนดูเหมือนว่าถ่วงเวลาการแข่งขันอยู่หลายจังหวะ รวมไปถึงท่าดีใจสุดกวนของ playmaker อย่างมาริโอ ยูลอฟสกี้จนทำให้นักเตะบุรีรัมย์ถึงกับต้องตามแบบนี้ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร จัดไปกับพวกเขาทั้ง 3 คน โก้ดัสกร ตองกวิน และมาริโอ ยูรอฟสกี้
ท่านแรกครับผู้รักษาประตูแน่นอนรู้จักกันดีเหลือเกินนะครับกวินบินได้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนที่สองนะครับ
ครับสวัสดีครับผมโก้ดัสกรครับผม สวัสดีครับ
ผมยังไม่ได้แนะนำอะไรคุณเลยนะ
ก็ผมแนะนำไปก่อนเลยแนะนำไปก่อน
ครับและอีกท่านหนึ่งคุณผู้ชมครับ Playmaker ที่มีท่าดีใจ ที่มีคนพูดถึงมากที่สุดนะครับมาริโอ ยูรอฟสกี้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พูดไทยได้ไหมเนี่ยอยู่มากี่ปีแล้วเอ้ยเขาอยู่มากี่ปีแล้ว
4 ปีใช่ไหม You 4 year right?
โฟ
Yes, the fourth season.
อยู่มา4 ปีอยู่มา4ปีเมื่อกี้กวินก็เดี๋ยวก่อนมาหาคุณเมื่อกี้กวินก็กวนผม
CP, CP.
ทำไมครับ
กวินรู้ไหมเขาอยากเป็นพิธีกรมากนะ
ก็ลองให้เขาเป็นเดี๋ยวลอง
น่ะ
ใช่ใช่คือเวลาก่อนเข้ารายการเขาจะมาทำแล้วเขาจะทำแบบตัวเองเป็นผมอ่ะ
อ๋อคุณ
สวัสดีครับผมอะไรอย่างนี้อย่างนี้ฉะนั้น
คือคุณจะไม่ทำแล้วครับคุณจะไม่ทำรายการนี้แล้ว
คือเขาเนี่ยชอบอย่างเงี้ยฉะนั้นให้เขาเปิด
ไม่เดี๋ยว
นอกจากบินได้แล้วพูดได้ด้วยนะฮะ3 2 1 action
สวัสดีครับทุกท่านวันนี้พบกับรายการชอตเด็ด กีฬาแชมป์วันนี้ครับพบกับ3นักเตะเมืองทองที่มีประเด็นเกี่ยวกับเกมที่แล้ว
ใช่ได้
กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะก็วันนี้เชิญคุณแชมป์ครับ
Mario, you come every time, you don't speak Thai. You've been here 4 years, one World Cup already.
Oh, you can speak Serbian?
No, I will learn.
No, it's difficult for me really,
Okay, but
because most of the time I'm with my friends from Serbia and with them in the training, and it's difficult. I think if I stay 15 more years, only if I take some teacher, maybe I can improve. But
กัปตัน must teach you กัปตันเนี่ยหน้าที่ของกัปตันที่ดีคือต้องสอนลูกทีมผมเชื่อแล้วคนหน้าตาดีๆอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เป็นคนดีเนี่ย
นั่นไง พวกกันชัด
รับประกันว่าต้องสอนอะไรดีๆมาก เขาสอนภาษาไทยพูดคำว่าอะไรบ้างอะภาษาไทยอะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไม่เอาอันนั้น basic
ครับ สวัสดีครับ
อะไรบ้าง
สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับ
อ่าฮะ
อ่า
And
นี่คือสอนเนี่ยสอน
มีอีกไม่ใช่เหรอก่อน
ไม่มี
taxi taxi
แซ็กซี่
ตรงไปตรงไปซ้ายขวา
แท็กซี่ ก่อนเกมกินอะไร
Yes. กินน้ำกินข้าวสบายดีไหม
กวิน บินได้
ครับ
ล่าสุดนี่ดึงได้ด้วยนะฮะ
ดึงหมายถึงดึงอะไรฮะ
ก็ผมไม่รู้แหละเกมในบุรีรัมย์ก็บอกคุณเป็นคนได้เสียงตอบรับจากแฟนๆเยอะมากเหมือนกับผมอันนี้ผมถามในฐานะคนดูกลางๆเหมือนกับคุณ
โอ้ ฮะ
ถ่วงเกมอ่ะ
ทวง
เหมือนกับจังหวะได้โกลคิกหรือเวลาได้ฟรีคิกใกล้โกลกวินก็จะแบบ
อ๋อ
ช้าๆอันนี้เป็นแท็กติกใหม่หรือเปล่าหรือว่า
แต่ถ้าพูดถึงว่า
เบื่อชื่อเล่นกวินบินได้แล้ว
คือผมว่ามันเป็นแท็กติกเป็นช่วงจังหวะมากกว่าคือผมก็ทำทุกอย่างที่อยู่ในกฎกติกา
คือมีเล็กน้อยแต่กรรมการก็ไม่ได้ให้ใบเหลือง
คือ ก็ไม่มีอะไร
ก็แปลว่าไม่ได้น่าเกลียด
คือผมก็ว่าผมก็ตามจังหวะของเกมไปคือตอนนั้นเกมมันกำลังเดือดคือจะมีความรู้สึกว่าจังหวะนี้ควรทำอะไรหรือว่าจังหวะไหนควรต้องทำอะไร
ครับ
โดยที่ไม่ผิดกติกา
กวินก็เลยคิดว่าอยู่บนแคทวอล์ก
<laughs> คือผมว่าผมก็ไม่ได้เดินเท่ขนาดนั้น
ก็พูดถึงฟุตบอลที่ไหนเขาก็ทำกันอ่ะผมว่าการที่เราไปเยือนทีมที่ดี อย่างบุรีรัมย์เนี่ยเราก็ต้องมีแท็กติกในการไปเยือนเขาซึ่งเราก็ต้องการแต้มออกมา
ครับ นอกจาก เป็นนักฟุตบอลแล้วอาจจะเล่นละครได้ด้วย
เล่นอย่างอื่นก็ได้ไม่เล่นละครอย่างเงี้ย
เล่นอะไร
ไม่บอก
กวิน คงตอนนี้ช็อตที่คนที่บุรีรัมย์เขาประทับใจคุณมากคือช็อตลูกโยนเข้ามาแล้วเดียโก้กับคุณปะทะกัน
ฮะ ครับ
นะ
ฮะ
เหมือนกับเขาฟาวคุณ
ครับ
เสร็จแล้วคุณก็ ไป ต่อว่าเขา
ฮะ
แต่ประมาณ30วิต่อมาเนี่ยหลังจากที่คุณต่อว่าเขาเสร็จปุ๊บเนี่ยอยู่ดีเหมือนกับความรู้สึกช้าป่ะ คือภาพจะเป็นอย่างนี้เหมือนกับคุณ แล้วเหมือนกับเรื่องมันเย็นลงคุณ อันนั้นคืออะไร
ถามว่าจังหวะนั้น
จังหวะนั้นคืออะไร
เขาเข้า คือผมได้บอลแล้วอ่ะคือจังหวะมันเข้า50-50กันแหละแต่ว่าคือผมปัดข้างหน้าเขาแล้วเขามาชนข้างๆผม
คุณได้บอลไปแล้ว ซึ่งถ้าอยู่ในกรอบภาษาฟุตบอลต้องปกป้องโก
ข้างหลังผม ครับก็คือผมว่าผมก็ไม่ได้โทษว่าเดียวก็เล่นนอกเกมหรืออะไรแต่ว่าคือจังหวะที่ผมรับได้แล้วเนี่ย
คุณไปพูดอะไรกับเขาอ่ะผมเห็นคุณลุกขึ้นมาคุณไปคุยกับเขา
คือผมแค่ลุกขึ้นไป มองเขาเฉยๆว่า
โหดโหดนะไปมอง
คือว่าแบบเหมือนกับแสดงอาการว่า
ไม่พอใจ
ไม่พอใจแต่
ที่คุณมาชาร์จผม
คือไม่ได้ว่าจะเข้าไปหาเรื่องหรือว่าเข้าไปทำร้ายร่างกายเขาคือแค่แสดงท่าทีให้เขาเห็นว่าคือถ้าแบบเหมือนมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะมาชาร์จเราง่ายๆแบบนี้
ขอบคุณมากเคลียร์กวินอธิบายไปจบแล้ว คนต่อมา
ครับ
ดัสกรคุณรู้ไหมว่าแบบบางครั้งเนี่ย เวลามีลูก50-50มีลูกคลุกคลิกหรือมีอะไรมา คุณมักจะไปอยู่ ตรงนั้นแล้วมีประเด็นตลอดเวลา ผมคิดก่อนเกมว่ามันต้องมีแล้วมันก็มีจริงๆช็อตนั้นเวลาบอลปั๊มกันเนี่ย แล้วมีดัสกรไปเกี่ยวมันต้องมีกัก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 ปั๊บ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 
แล้วทำไมต้องเป็นดัสกรผม
ผมไม่รู้ผมเลยมาถามคุณไงทำไมต้องเป็นดัสกรเพราะว่าคุณเป็น กัดไม่ปล่อย ทุ่มเททุกวินาทีหรืออะไรสไตล์คุณ
มันก็เป็นสไตล์ของผมนะแต่ผมว่า จังหวะขลุกขลิกเนี่ยคนที่เล่นบอลในสนามก็จะ feel ในสนามมันก็จะไม่เหมือนคนดูที่ดูนอกสนามว่าเอ้ยเอาอีกแล้ว อีกแล้ว
นั่นคือสิ่งที่คนบอกไง
นั่นคือสิ่งที่คนบอก
ดัสกรอีกแล้ว
แต่ในสนามเราจะทำยังไงก็ได้ให้ทีมเรามีผลงานที่ดีในแต่ละแมตช์ให้มันดีที่สุดไม่ว่าเราจะเป็นตัวแทนของน้องที่เข้าไป ห้ามปรามหรือว่าเข้าไปตักเตือนใครก็ช่างแต่เราก็ต้องทำ
คุณรู้สึกตอนนี้ไอ้บอลฟุตบอลไทยเหมือนกับเขาตั้งแต่พี่ซิโก้มาคุมทีมชาติเนี่ย เขาต้องการจะเป็นสร้างแบรนด์ใหม่ ให้สุภาพ ให้มีเรื่องน้อยลงให้กัดปากเวลามีเรื่องซึ่งภาพคุณนะตอนนี้ในสายตาคนบางส่วน ไม่ใช่อย่างนั้น ในเมื่อประเทศตอนนี้เทรนด์เป็นอย่างนั้นแต่สกรเคยคิดจะเปลี่ยนสไตล์การเล่นไหม
ผมก็ คือสไตล์ของผมมันติดตัวผมมาตลอดตั้งแต่ผมเล่นฟุตบอลมามันก็เป็นอย่างนี้มาตลอดซึ่งผมก็มองว่าผมก็พูดกับตัวเองตลอดว่า ฟุตบอลมันไม่มีอดีตมันมีแค่ปัจจุบันและอนาคตแค่นั้นเอง
ครับ
เราก็ต้องเปลี่ยนตามยุคในทางที่เราเปลี่ยนได้อันไหนที่เราเปลี่ยนได้เราก็เปลี่ยนแต่อันไหนในสนามที่เรา มุ่งมั่นและเต็มที่ตลอดนั่นแหละคือเราต้องเก็บมันไว้คือคนที่สัมผัสผมก็จะรู้ว่าผมเป็นคนยังไง คือมันก็เป็นเรื่องของแฟนบอลนะแฟนบอลเราก็จะไปห้ามไปเปลี่ยนความคิดใครมันก็เป็นไปได้ยาก เราเปลี่ยนตัวเองดีกว่าเราเปลี่ยนจากคำด่ามาเป็นคำชมเราก็อยู่ได้ในสังคม
ไม่กดดันไม่เครียด
ไม่กดดันก็คือเขามาเชียร์คิดซะว่าเขามาเชียร์เรา เราอย่าไปตอบโต้แค่นั้นจบ
นั่นก็คือความในใจของดัสกรนะครับ
ได้ฟังการเปิดใจของกวินและดัสกรไปแล้วก็เอาเป็นว่าเคลียร์นะฮะ แต่ก็ยังเหลืออีกหนึ่งหนุ่มที่มักจะมีท่าดีใจไม่เคยซ้ำกันเลย เวลาทำประตูได้ แถมยังครีเอทีฟสุดๆ เขาได้แรงบันดาลใจในการคิดแต่ละท่ามาจากอะไร ช่วงหน้าห้ามพลาด
โก